สวัสดีครับ ร้านนครโซล่าเซลล์ วันนี้มาเยี่ยมลูกค้านะครับ มาเยี่ยมลูกค้าที่บ้านหนองหญ้าม้า ตำบลดอนนางหงอำเภอธาตุพนมนะครับ นี่ ที่มาติดไว้ตั้งแต่ปีก่อนนะครับ ที่ทำโคกหนองนาไว้ครับผม ครับ มาติดตั้งโซล่าเซลล์อันนี้อยู่นี่3ชุดนะครับ ชุดที่เห็นไกลๆนั้นเป็นชุดปั๊มหอยโข่งครับผม ดูดขึ้นไปบ่อข้างบนนะครับ ตัวนี้เป็น submerse ครับ ดูดน้ำบาดาล ใช้แผง mono 3แผงนะครับ อันนี้ก็อีก1แผง อันนี้1ชุดครับ สูบขึ้นแทงน้ำนะครับ ทำโคกหนองนา ครับ เลี้ยงปลานะครับ บ่อน้ำเต็มตลอดครับผม เลี้ยงปลาเลี้ยงวัวครับ นี่อีก1ชุด สูบขึ้นแทงน้ำนะครับ ไว้บริการรถสวนทั่วสวนนะครับ ทำโคกหนองนาสวยๆครับผมเป็นตัวอย่างนะครับให้กับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ ใครที่สนใจอยากทำโคกหนองนานะครับดูเป็นตัวอย่างได้การบริหารจัดการน้ำครับผม เป็นบ่อบาดาล2บ่อนะครับปั๊มหอยโข่ง1บ่อครับ เลี้ยงฟาร์มเป็นฟาร์มวัวนะครับ ฟาร์มวัวด้วยเลี้ยงปลาด้วย ครับอันนี้สูบ น้ำเลี้ยงบ่อตลอดนะครับ สนใจโซล่าเซลล์นะครับติดต่อร้านนครโซล่าเซลล์ 088515 ครับผม 3833 ร้านอยู่ข้างเรือนจำกลางนครพนม หน้าวิทยาลัยเกษตรหนองเซานะครับผม สวัสดีครับ